สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาลัก FC แม่สุภาพครัวลำเพลินที่เคารพรักสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ มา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 นะครับคุณนายแม่มาซื้ออย่างน้อมานะครับนี่อ้าว ไปหรือยังเนี่ยได้ยังเนี่ยของที่ต้องการน่ะ
ซื้อแล้ว
บ่
ซื้อแล้วจ้า
น้ำหาจะได้ไปน้ำหาหลายรอบหลายมือว้าได้แล้วครับเนี่ย
เต็มถุง
ได้แล้ว
โอ
เลย
สิ่งที่ต้องการ
้สิ่งที่ต้องการคุณนายแม่มีแล้วครับเนี่ยครับจวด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  พอแล้ว
พอแล้ว
บ่
อันนั้นก็ได้แล้ว
ปอกหมอนก็
ไป
ปลาเงินปลาทองมา
ได้
ได้แล้ว
ขายตลอดป่ะครับซุมื้อป่ะครับอยู่ดิ
มาตลอดครับ ทุกนัดเลยครับ
บ่ ทุกนัดเลย
คันว่าตายรอบหน้าสิมาเอาอีก
ใช่ครับ ได้เลย
ไม่มีน้ำยาป่ะน้ำยาผสมในน้ำมีไหม
มีครับ
นี่คุณนายแม่
มี
ปรับ
น้ำยาน่ะ
ค่าคลอรีนยา
น้ำสภาพน้ำใช่
ปรับสลับน้ำมันจะได้ปลามันจะได้นั่นน่ะ
เหลือง
เหรอ
แนะนำนะครับแนะนำว่ายังไง
ตัวครับ ตัวนี้จะเป็นค่าคลอรีนครับผม
ค่าของเรียนก่อน
ค่าน้ำประปาใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็ยาเหลืองรักษาปลาเวลาปลาป่วย
อ่า
ตัวนี้จะเป็นน้ำใสใส่แล้วน้ำมันจะเป็นสีฟ้าคือยังน้ำทะเล
เออ
มีอยู่ 3 ตัว
เดี๋ยวก่อน เอาทั้งสามขวดเลยพอดีเลยแต่ว่า
ใช่ครับขวดละ 20 บาท
ความ หมายคือใช้ยังไงครับใช้ยังไง
ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำปลาครับ แต่ว่ายาเหลืองใช้ได้ตลอดถ้าปลาป่วยมีอาการป่วย ซึมๆไม่กินอาหารอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้
มันบ่ป่วยก็บ่ต้องใส่แหละติ
ใช่ครับ น้ำใสใช้ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำปลา มันจะเปลี่ยนสีน้ำพร้อม
ลงไปแล้วจักโดนมาจะเอาน้ำใส่เนี่ย
อันใด
จะเอาปลาใส่เนี่ย
ที่ใส่ ที่ว่าเฮาใส่น้ำ
ใช้น้ำสีฟ้าสีเป็นไอคอลินจะเป็นตัวสีเขียว
สีฟ้าจักอยู่ จักอยู่จ้ะ
เนี่ยทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำเพราะไม่ต้องพักน้ำก็ได้ใช้ยาลงไปก็สามารถปล่อยปลาได้เลยใช่
โอ
อันนี้ก็ต้อง
้
เพราะว่าน้ำเพราะมันอยู่หลายมือเลย
ครับแต่น้ำพักแล้วไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร
น้ำมันใช้แล้วแต่ต้องใส่
อืม
สีฟ้า
ใช่ ครับ ขอบคุณมากครับ
สีฟ้า
จวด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 เอา
ได้เลยนะครับ
จะเพิ่งไปตรงนั้นนะเสียงเพลงมันเยอะนะคุณนายแม่ <laughs> ของครบยังนี่ขอได้ของครบยังนี่
ไปทางนู้น
ได้แล้วนี่ดิ
ฮะ
ได้
ได้นี่ปอกมาก็ได้แล้วปลาก็ได้แล้ววันนี้คุณนายแม่ต้องการอะไรบ้างวันนี้ครับ มีแค่สองอย่างนี้
มีสองอย่าง
โอ้แสดงว่าพอแค่นี้โอ
พอแค่นี้
้
งบมาซื้อแค่นี้วันนี้
บอก
ไปกินข้าวตัวหากินข้าวกินน้ำ
หากินข้าวไปกินข้าวใส่เนาะ
ปลาหลายครับอันนี้คืออะไรครับที่นี่เรามาคืออะไร
ตลาดแปด
ตลาดแปดโอ
มีวันที่ 8 18 28
้ นี่ถ้าลงท้ายด้วยแปดคือมีตลาดอยู่ตรงนี้
มีตลาดทุกวัน
เปิดตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนี่ย
แต่เช้าเข้ามาแต่เช้าเลย
บอก โอ้ ครับกว้างขวางครับทางด้านพูดจะเป็น
ศาลเจ้าพ่อนั่นน่ะศาล
ลิงครับตรงที่คุณได้แม่มาให้อาหารลิงครับทางพุ่นเลี้ยงลิงครับพี่น้อง รอบหน้าก็ส่งมาก็ซื้อมาใหม่ครับ ทางพุ่นกับไปฮอดพุ่นครับพี่น้องครับสุดฮอด ตลาด โกสุมครับพี่น้องครับทางนี้ก็จะเป็นบ่อป่าบ่อสะ
นี่แนวปลูกผักปลูกหญ้าอยากว่า
เนี่ย ไม่เอาบ่ไม่เอาบ่ที่ปลูกนะ ต้นอะไรที่ขาดเอาอะไรไหมอะไรแม่
มันบ่มีหม้องผูกมันก็ได้ สถาน
เออ
50 บาทจ้า
โอ้ย อยู่ตลาดนี่ก็เสียงเพลงหลายครับพี่น้องครับติดแต่ลิขสิทธิ์ เอามาหม่องที่ว่ามันบ่ติดลิขสิทธิ์จักหน่อยนะครับนี่ เอาไม่เอาอีก
โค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 
คุณนายแม่ ไม่เพิ่มจากเส้นเหรอครับ
อะไร
นั่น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 
นั่นนั่น
ไม่เพิ่มจากเส้นเหรอ เออ
เห็นไหม20 บาท
อันนี้อ้อน
เออ
มันร้อน
เดินไปก่อนเดินไปก่อนพอ
ได้คิดก่อนเรา
ป้าหน่อยอาจจะเส้นนะป้าหน่อยเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะ
ก็เนาะ ก็เขียวกันเลย
โอ้เส้นเป็นป้องมันคุณแม่ก็มีเลยเป็นป้องเป็นป้อง
ลอกเลียนแบบอยู่
โอ้ของหลายครับพี่น้องครับตลาดแปดมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาดพิกัดกะ อยู่อัน ตลาด
บขส
โกสุมนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ตอนนี้เดินทางมาจากบ้านแพงครับ ประมาณ9 โลมาโกสุม พาคุณนายแม่มาหาสิ่งที่ต้องการครับ นี่นะครับ สิ่งที่ต้องการของนายแม่คือนี่ นำหา หลายหม่องครับ ไปฮอดขอนแก่นไปฮอดสารคาม
ลูกตุ่มลูกตุ่มหอมเหลือไหม
บ่มี กระเทียมครับกระเทียมกับหอมไม่มี
เทียมหอม
ครับ
หอมแดงหรือหอมแขกคะกระเทียมโลละ80ค่ะ
เอาถุงมาเลยเออเอาหอมด้วย
จัดฝากดู
70 บาทค่ะ
ก็ขายง่ายนะแม่ค้าเนี่ย มาจากไหนแม่ค้านะครับ
มาจาก
คือพูดไทย
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์โอ้ จวดจ้า
มาจาก
เสร็จตรงนี้ก็เดินทางกลับ
ค่ะ ไปขายเชียงยืนต่อค่ะ
โอ้ มาทุกวันลงท้ายในวันที่ 8 มาตลอดเออ
ใช่ค่ะ
ค่าที่แพงไหมครับตรงนี้ครับ
ไม่ค่ะ ไม่แพง
เออ
พออยู่ได้อยู่ค่ะ
พออยู่ได้จวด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 ครับพี่น้อง เนี่ยมีหมากแตงหมากอื้อหมากหยังไรเมดพืชพันธุ์ที่จะปลูกครับพี่น้องครับ เอาคุณนายแม่ได้อีกแล้วสามสิ่งครับ เพราะว่าจะเป็นของใช้ของสอยของอะไรที่มาเป็นตะได้ได้นะครับพี่น้องอยู่ตลาดนะครับ เขาเอามาขายสนั่นหวั่นไหวครับ โอ้ รายการรายการรายการครับ ถ้าพูดกันลิงไปไหนก็ไม่เห็นลิงเนาะปกติลิงจะเพ่นพ่านแต่มันกลัวคนบ่มัน
มันนั่งอยู่นู่น
ฮะ
มันนั่งอยู่ข้างกำแพง
ว่าปกติมันออกมาเพ่นพ่านเดินมาได้ตรงนี้แหละ
เออมันนั่งอยู่ข้างกำแพง
อ่ะ โอ้ยยาวครับครับพี่น้องครับ งานกับปวดแข้งปวดขาย้อนครับพี่น้องครับไกลนะครับ
นี่ตะโปมันลิงอย่าเห็นบ่
ไหนไหนไหน
โปน
บอกมาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ๆอยู่ใต้ต้นไม้คุณตะโป
ระวังระวังมันแย่งของเด้อ วันนี้รถจอดไกลแล้วจอดอยู่นู่นตรงฝั่งนู้นอ่ะ
ทางนี้ก็มี
ไม่มีที่จอดรถเออมามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่มา มาครับพี่นะพี่น้องครับขึ้นแล้ว โอ้ ว่าจะเป็นอาหารการกินครับ โซพงเสื้อผ้าส่วนมากสิเสื้อผ้าสิหลายครับเสื้อผ้าครับ
โซนนี้เสื้อผ้า
โซนนี้เสื้อผ้าครับ
ต้นไม้โซนนู้น
มีฮอด ปลาฮอดเนื้อฮอดไก่ฮอดเป็ดฮอดห่านครับมีหมดครับพี่น้องครับขายอยู่นี่ครับตลาดนี่สุดยอดจริงๆครับเนี่ย
ตลาดไง
ผลไม้ก็มีหมด
เป็น 2 โลย่างกับพ่อไหวดอก
โอ้
เชื่อซื้อเบิร์ดกุลานหิวบ่ได้
กระเป๋าหมอนครับผ้าห่ม มีหมดครับ จวดคักอีหลีครับ มาเด้อมาเด้อครับผู้ใดมีโอกาสครับ ตลาด8อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เดือนหนึ่งก็จะมีอยู่สามครั้งเนาะวันที่8 18 28ครับพี่น้องครับ มีแค่สามเดือนหนึ่งจะมีสามครั้ง
โดนได้บ่ได้อัน
อ่า
ปลาถุงผืนละ 50 บาทเลยจ้า
เออ เออเป็นป้องสวยวะ
งามๆเลยจ้าผืนละ 50 บาท
อืม
มีแต่สวยๆใส่แล้วแต่ว่ามันก็เขียว
บ่ โอ้ <laughs> เขียวบ่เนี่ยเขียวบ่ท้องนี่
บ่เขียวค่ะ
รับประกันอยู่บ่เนี่ยครับ
รับประกันค่ะ
เส้นแพงบ่เนี่ยครับเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
เส้นอะไร
ถอดถือเลขเจ้าค่อยไปซื้อเอา
มีหลายราคา
ว่า
แบบไหนคะ
เออ
ถือเลขเจ้าไปซื้อเอา
ถือได้จะไปซื้อเอา <laughs> เอาตามมาครับพี่น้องจวดจวด
ไปซื้อกับ
เนี่ย เอา สวัสดีนี่ เออง่ายเลยเอาไปคุณ บ้านเราไม่ได้ง่ายมันจะได้สบาย ที่รับมีดเอาสักอันหนึ่ง ไปเรื่องอันจะบายครับแต่รับมีดนะครับ
อันละ100ครับ
นั่น
100เดียวครับมีนี้ให้ด้วยพี่ครับ
ง่ายๆคุณ
จับตรงนี้ไว้ครับหันลูกศรเข้าหาตัวพี่
นั่น
เอาลูก
โอ้มันสะบาดมือมันสะบาดมือ
เนี่ยคมครับนี่มีดสแตนเลสครับ
เอา เออ มันจะใช้ได้โดนปะไรนะครับเนี่ย
ได้ตลอดครับ
ฮะ
ได้โดนทนทานนาน10 ปีแล้วครับนี่ก็
อันนี้อารับจะบอก
ครับ อันนี้ปอกมะละกอครับแตงมะม่วง
อืม
ขึ้นก็ได้ครับ ลงก็ได้ครับ
เออ
ตาสับปะรดได้ไหมครับ
เออ
เอาอันนี้ไม่เป็นครับ
เอา
ให้โดน
เอา
แนวฝนมีดแนวสำคัญ
เออใช่ใช่ไม่ต้องกลัวมันมีดเข้าแน่นอนบัดนี้ เอา มามาครับ
เห็นรถ
โอ้เสื้อผ้า
ไปต่อเอา
หลายคักครับในเสื้อผ้าครับ มันต้องไปโรยคลิปต่อมา เนี่ย ได้ยัง พอยัง
พอแล้ว
ไปไหนต่อกันเนี่ย
ไปร้าน ไปหากินข้าว กินข้าว กินข้าว
ป้าหน่อยซื้ออะไร
มันจะเป็นลม
ฮ้อนเลยอากาศมันครับ เอา พอแล้ว พอแล้ว เออ ไป ครับ เจอกันพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จบแล้วครับ